สวัสดีนะครับผม เจอกันอีกแล้ว โอ้โห เมื่อคืนนี้อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ อาจจะดำๆหน่อย
ตอนนี้ก็ดำนั่นแหละ
ตอนนี้ก็ดำ <laughs> ตอนนี้ก็ดำเหมือนเดิมนะครับพี่โอม
ดำนั่นแหละ
โอ้โห มาเจอท่อพี่เสือนะครับ เป็นไงพี่โอม
สวยสวยสวย
ใช้ได้ปะนี่รอยเชื่อมฝีมือปะ
เชื่อมฝีมือมาก เออนึกว่าเชื่อมโรงงานเลยเนี่ยนึกว่าเชื่อมไฟฟ้าเลยเนี่ยเชื่อมแบบ
อ๋อ อันนี้คือฝีมือคน
AI เชื่อมอ่ะเออ
ฝีมือคนเชื่อมทีละนิดทีละนิดทีละนิด
ใช่ใช่
อันนี้ไม่ได้เดินออโต้
อืม เชื่อมสวยสวย
สีทอง อันนี้ของพี่เสือนะครับ
ฝีมือฝีมือ
ครับ จะลองให้ เอาท่อพี่เสือใส่ L50 พี่สันเนี่ยมีวิธีใดบ้าง
เนาะอันนี้อ่ะ
ฮะ
ท่อนี้เลยอ่ะ
นี่
เอาแบบนี้เลยเหรอ
แล้วป่ะ
โหดไปเปล่า
ฮะ
<laughs> ไอ้นี่ไงนี่เราก็ต้อง <coughs> เอาตัวนี้ไปตัดทำหน้าแปลนหรือว่าตัดคอนี้ออกแล้วก็
<laughs> โอ้อันนี้ตัดไม่ได้เดี๋ยว <laughs> โอ้โหเสียดายของเลย
เออ
ต้องมีแบบต่อหน้าแป้นออกมา
ใช่ใช่
อืม
ตัดแค่นี้แล้วก็ต่อหน้าแปลนออกมา
อืม อืม
ทำหน้าแปลนใหม่ จะใส่แบบนี้เลยเหรอ
มันต้องฉีกๆออกประมาณเนี้ย
อ๋อมันต้องเลี้ยวไปนี้
ต้องอันเนี้ย
โอ้
อันนี้ป่ะ คือป่ะ
ใส่หัว
<laughs> แล้วก็เอาพักออก เพราะว่าถ้ามันมีพักมันก็ไม่ลั่นดิ
เออใช่
เออใช่ปะล่ะ
อืม ต้องเอาปลั๊กออกด้วย
โอ้ สุดยอด
เราแบบลั่นแบบหูแตกเลยใช่ไหม
ใช่ เหมือนควายเหล็กอะพลาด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 ใช่ครับ
โอ้ เขาชอบแบบนั้นเนาะ
<laughs>
ก็ต้องเดินคอใหม่ ทำคอมาใหม่เลย
อืม อืม
ก็คือคอแบบ2 นิ้วนี่เลย
อ่าครับ
2 นิ้วโล่งเลยเนี่ยจากตัวนี้ใช่ไหมถ้าเราไม่เอาพักเราก็ม้วนเอาเนี่ยเอามาใส่นี่เลย
ครับครับ อืม อืม
ไม่ต้องมีพัก
ครับ อันนี้คือท่อของพี่โอม จะมีแบรนด์ของตัวเองใช่ไหม
ใช่ใช่
แทรกเตอร์โอม
เออ
รถไถก็รวยได้
นั่นแหละ
โอ้โห
จะมีแค่ไม่กี่ชุดทำ เล่นๆไม่ได้ทำขายจริง
มีแค่ไม่กี่ชุดใช่ไหม
ๆมีประมาณรถเล็กมีประมาณ20รถใหญ่ประมาณ20แค่นั้นแหละแล้วก็ไม่ทำแล้ว
ทำไมอ่ะ
ขี้เกียจเงินมันเหลือแล้ว
โอ้โห
ก็ไม่ก็ทำอยากให้น้องๆก็ได้ใส่ไงแต่ก็ขายแบืบราคาไม่แพงขายแบบต้นทุนกันเลย
<laughs> อ ม ครับ
เออแต่ก็คงไม่ทำขายแบบเหมือนที่เขาขายทั่วไปหรอก ขายแบบเป็นทางการอะนะ
อืม
เราจะทำแค่20ชุดคือเป็น
อืม
limited
แล้วก็ จะมีอีกไหม
ยังไม่รู้เลย
อาจจะต้องมีเพราะว่าเผื่อทาง อันนี้คือง่ายๆเอาพี่ทำเองหรือว่า
ทีมงานทำให้ท
ทีมงานอ๋อมีอ๋อครับ
ี่ร้านใช่สั่งร้านมาเลยแต่ก็ตีเป็นแบรนด์เราเลยเดี๋ยวจะมีเลเกอร์ด้วย
เหมือนอ่า อ่าอ่าอ่าครับ
เลเกอร์อมเออนั่นแหละ
อืม
แต่ก็ประมาณ20ชุด
ประมาณ 20ชุด
ของรถเล็กเออรถใหญ่20แค่นั้นแหละ
ครับ ครับ
ที่คิดไว้
อืม
แล้วอันนี้ท่ออะไร
ยังไม่ อันนี้คือท่อ ID
อ๋อท่อไอดี
ID นี่คือจะไม่มี
อ้าวแล้วไม่มีกรองมีอะไรดักฝุ่นเลยเหรอโอ้
ดูดสด ไม่มี
ยแล้วเครื่องไหวเหรอ
เป็นไง โอ้โห ยิ่งแต่ไม่มีตัวนี้ยิ่งแต่แรง
แรงดิเดี๋ยวมันจะแรงเกินไปเปล่า
โอ้โห ถ้าเกิดว่าแรงเกินไปก็เอามีถ้วยเขามีของรางวัลเยอะแยะนะ แต่เวลาลงสนามแต่ละครั้งอ่ะ
อ๋อแล้วเครื่องไม่พังเหรอไม่มีกรองดักฝุ่นดักอะไรอ๋อต้องแลกใช่ไหม
มันก็ต้องแลกกันน่ะ แต่ว่าคือว่าอันนี้มันอยู่ในทุ่งนา มันจะไม่ค่อยมีฝุ่นเหมือนกับที่ว่าเราวิ่งบนหลังถนนประมาณนั้น
อ๋อ ใช่อยากแรงมันต้องแบบนี้แหละ
อันนี้กองในไอดีนี่เอาใส่อันนี้ได้ปะ
ไอดีเหรอกองไอดีเหรอ
ครับ ลองเปิดโชว์หน่อย
นี่ถ้าทำได้เราก็ต้องเจาะ
ต้องเจาะ อ๋อ เจาะตรงนี้
ใช่ แล้วก็เอาขึ้นเลย
ก็ปกติที่เห็นเขาต่อออกมาเนี่ย ข้างๆอ่ะเขาต่อตรงไหนก็เดินท่อตรงไหนอ่ะ
อ๋อทางด้านข้างเลยใช่ไหม เขาเดินเข้าในแล้วก็มาออกแถวข้างๆอ่ะ
อืม
รู้สึกว่า จะเดินม้วนขึ้นไปบนฝางโปงแล้วก็มาออกแถวนี้แต่เป็นข้างนู้นนะส่วนมากนะ
แต่เป็นข้างนู้น
เออนั่นแหละ
นะลองดีดขึ้นดูหน่อย หาวิธีเอาท่อใส่นะครับ เปิดยังไงเนี่ยพี่โอม
เปิดเหรอไปเอาค้อนกับครีมมาก่อนนี่
<laughs> เปิดฝากระโปรงไม่เป็นนะครับ <laughs> อันนี้คือ
เออเนี่ยส่วนมากก็จะต่อจากเนี่ยแล้วก็เดินลงไปนี่
นี่คือท่อ ID
เออเนี่ย เออออกจากนี่
ออกจากนี่มานี่
ดิ
อันนี้คือ ID
มันจะมีตัวนี้เขาจะเอาไว้หนึ่งตัวแล้วเขาจะต่อจากเนี่ย แล้วก็ม้วน
แต่ว่าดูดสดนี่ไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้รถไถอันตราย
โอ้โห
อุ้ยมันพังเยอะสี่สูบเลยเนี่ย <laughs> มันไม่ได้พังทีละสูบสองสูบนะ
<laughs> ไม่ได้บังแต่ละสูบใช่ไหม
เออ
โอ้ต้องต่อจากอันไหนนะ อันนี้
ใช่ต่อจากอันนี้คือตัวดูดอากาศ แล้วก็เข้าไปในกองมันจะหมุนเวียนในกองแล้วก็เข้ามาที่ท่อ
ที่ว่ากองแห้งเนี่ยเขาทำน่ะ คือตัวนี้ถอดออกใช่ไหม
เนี่ยกองแห้ง
ที่ว่าเขาจะมีอีกชั้นหนึ่งนะ
อ๋อไม่เขาไม่ถอดเขาจะต่อจากนี่เออ
ก็จะเอาไว้ ก็เท่ากับว่า2อันเลยเดี๋ยวก่อน
ใช่สองอันแล้วก็ม้วนแบบเนี้ยจากอย่างเนี้ยม้วนขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปโผล่ฝั่งโน้น คือเอาหัวนี้ออกแล้วก็มาใส่จากหัวนี้เลย
ครับ
แต่อันนี้อย่าเอาออกอันตรายเลย
อ๋อ
ของไอเดีย
เพราะว่ามันอยู่กับฝุ่นตลอด
ใช่รถไถมันอยู่กับฝุ่นมัน
ใช่
ทำช่วงแล้ง
อ๋อ
ฝุ่นมันเยอะ
จะไม่เหมือนกับควายเหล็กของพี่สันนะครับ
ไม่เราจะเอาอันนี้ใส่ก็ได้แต่อันนี้เราอย่าไปถอดออกมันก็เหมือนกันเนี่ยมันก็เหมือนกันเออ
อ๋อ อ๋อก็เหมือนกันเนี่ย
ใช่เอาอันนี้ไปใส่ข้างนู้นก็ได้
เออ แล้วก็ใส่กระป๋องครอบ
เออ
<laughs>
เพราะว่าไหนๆมันก็ดูดมันก็มากองตัวนี้อยู่แล้ว
เออ ตอนนี้ก็ดักไว้อยู่แล้วครับ
ใช่ใช่ นั่นแหละ คุยเขาให้ FB มาเลยนะต้องแบตเตอรี่นะ
ให้ FB เลยใช่ไหม ผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ จอดไว้ตรงนี้ก็เสียวอย่างเดียว เสียวแบตหาย แต่ว่าบ้านมีกล้อง
เนาะไม่เป็นไร
อืม
โหจัดอันนี้เลยเหรอโหดโหด
โหดปะ
ทำแล้วอย่าให้เหมือนคนอื่นรถอ่ะ
<laughs> ใช่แล้วก็ต้องอะไรที่แปลกไปเนาะ
ไม่แปลก นี่เหมือน95ผมเนี่ย
เออถึงเขาจะด่าจะว่าโอ้ไอสันไอบ้าบอใครเขาทำกันอย่างนั้นคนอื่นก็ไม่ทำแต่ว่าผมชอบทำ
ใครว่าบอกผมพี่สันบอกผมใครว่า
<laughs> โอ้เยอะแยะโอ้ด่าทีเสียหมาหมด
ผมจัดการให้ เอาเหรียญนะ เราสั่งเดินกันเลยไม่เป็น
<laughs> เขาด่าทีด่าเสียหมาหมดด่าพิสันโอ้โหขนาดซื้อรถมาคันนี้วันแรกซื้อมาแล้วไม่ขับเขาด่าผมนะ
เหรอ คนด่าด้วยเหรอ
ซื้อมาว่าไม่ขับแล้วมึงจะซื้อมาทำไมอย่างนู้นอย่างนี้ <laughs> ก็ผมซื้อมาใช้งานสักวันผมก็ต้องขับนะครับ
อุ้ย
เป็นประมาณนั้น
คนด่าเป็นคนอิจฉาเปล่า
ไม่รู้สิ
คนรักก็ไม่ด่าหรอก
ใช่ก็อาจจะมีครับ
มันก็มีทั้งรักทั้งไม่รักแหละแต่ให้คนรักมากกว่าก็อยู่ได้แล้ว
อืม ครับบางที ครับ ครับแล้วก็มีวันหนึ่งผมเอาโรตารี่นี้ไปลองปั่นลงนาวันแรกโอ้โหด่าผมยันเลย เขามีส่วนน้อยนะอาจจะ1%ด่าบอกว่าโอ้โหรถ
อย่าไปฟังอย่าฟังด่า
แค่นี้ทำเป็นอวดเป็นโอ้หรือเปล่าอ้าว
ในคอมเมนต์ใช่ไหม
ใช่
พี่สันไปทำไงด่ากลับเปล่า
ไม่ด่าผมก็
ทำไมไม่เหมือนผมแลกอ่ะ <laughs> ด่ามาผมด่ากลับอ่ะ
<laughs> ผมไม่ด่าหรอกเพราะตอนนี้เจจินเขาท้องอยู่ด่าไม่ได้
จริง โอ้ ไม่พอใจผมบุกส่งที่อยู่บอกท้าต่อย
<laughs>
<laughs>
ไม่เป็นไรครับด่าได้ผมก็เข้ามาอยู่ในโลกส่วนตัวเอ่ยในโลกออนไลน์แบบนี้ก็ต้องมีทั้งคนรักและคนเกลียด
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ขนาดลุงเนี่ยด่าเกือบ100%เขาก็ยังอยู่ได้พี่สันด่าแค่0.111
แต่ให้
0.0001เขาก็ยัง
ให้คนรักมากกว่าก็อยู่ได้แล้ว
ใช่ใช่ขนาดลุงยังอยู่ได้เลย
แต่ถ้าใครด่ามาด่ากลับ
<laughs>
<laughs> ไม่โกรธกัน
แล้วมันเดินมันสายยากไปเนี่ยพี่โอมเนี่ย
เนี่ยเราต้องไปเดินท่อนี้ก่อนดิ
ไม่เอาอันนี้เลย อันนี้เอาไว้ทีหลังเดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวไปครับ
อันนี้เหรอ นี่ใส่ไม่ยากเนี่ยถอดน็อต4ตัว
ก็ถอดพักอันเก่าออกแล้วก็ใส่ได้เลยใช่ไหม
ใช่เนี่ยแล้วก็ใส่ได้เลยเนี่ย
อืม
มันก็จะมาอยู่ตรงนี้เลยท่อจะมาอยู่ตรงนี้เลย
ครับ แล้วเวลาขึ้นรถจับตรงนี้
ใช่ต้องจับ
ปั๊บ
ที่ท่อนั่นแหละ <laughs> ก็ทำไว้แบบนั้นแหละทำไว้ให้จับเลยที่ท่ออ่ะ
<laughs> เออ เออ
นั่นแหละ
อืม
แต่ถ้าใครที่ชอบแบบออกที่เดิมก็มี
เออบาง
ใส่พักแล้วออกตรงนี้เลย
เออบางคนเขาก็ชอบออกตรงนี้
ใช่ใช่แล้วแต่เลยแต่ออกไหนแต่ถ้าใครชอบเหมือนรถใหญ่ก็ออกตรงนี้
อืม อืม
มันจะดูแบบสไตล์รถใหญ่ไง
อ๋อ
รถใหญ่ท่อจะออกตรงนี้หมด
แล้วท่อจะไม่หายเลยเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะ
<laughs> จอดไว้ตื่นเช้ามาปลายท่อหายอีก
นั่นแหละ
อ๋อจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยว อันนี้แกะกล่องได้เลยป่ะเนี่ย
ได้
แกะกล่องนี่ อันนี้ของพี่เสือเดี๋ยวตัวนี้จะไปกระช่างเปิ้ลนะครับ แสงจันทร์เดี๋ยวไปแน่นอนเดี๋ยวรอ หน่อยนะครับ
ไปถ่ายตอนใส่
ลองทำท่า
ว้าปลาย3 นิ้วเลย
ปลาใหญ่มาก บึ๊บ
เนี่ย
โอ้
ตรงนี้เลย
โอ้รอเลยนะครับ
ใช่เวลาขึ้นอ่ะเนี่ยผมทำไว้ให้จับไงมันจะขึ้น
ใช่เวลาขึ้นก็จะขึ้นง่าย
ใช่ใช่มันจะขึ้นง่ายหน่อย
เพราะตรงนี้มันจับไม่ค่อยถนัดถ้าจับตรงนี้มันจะถนัดมากกว่า <laughs> โอ้โหมีมุกอีก
เออใช่ใช่มันจับตรงนี้ใช่
<laughs> เออ
เนี่ย ก็จะประมาณนี้
อยากฟังเสียงละ โอเคเดี๋ยวครับเดี๋ยวเอา
ฟังเสียงเหรอ เดี๋ยวมาใส่กันเปล่า
<laughs> เดี๋ยวจะฟังเสียงนะครับเดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้า
<chuckles>